ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Black Clover Mobile ในคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปซีซั่นห้า ว่าตัวเกมแจกอะไรบ้างนะ ก็ทางเพจหลักหรือว่าเพจ Official ของตัวเกมเนี่ย ได้มีการโพสต์ภาพรวมซีซั่นห้า ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักๆก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่บทที่ แปด นะครับ เป็นบทของราชินีแม่มด มีการแจกตัวละครฟรี หนึ่ง ตัวมี raid boss ใหม่แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ แต่เผื่อว่าใครขี้เกียจไปดูคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการสรุปให้ละกันว่าในซีซั่นห้า เราจะสามารถหา Black Crystal ได้ขั้นต่ำอย่างน้อยที่เท่าไหร่ แล้วก็จะหาตั๋วได้ที่เท่าไหร่นั่นเองนะ ส่วนระยะเวลาซีซั่นที่ ห้า จะอยู่กี่วัน ผมคิดว่าก็น่าจะเหมือนซีซั่นที่ สี่ นะ น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าในซีซั่นที่ ห้า นี่เนี่ยเราจะสามารถได้รับ Black Crystal มาทั้งหมดเท่าไหร่กันบ้าง ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ at elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เรามาเริ่มกันที่เพชรฟรีที่เราจะได้รับจากตัวละครที่เกิดในเดือนมีนากัน ตัวแรกก็จะเป็นตัวละครอย่างลิวเกิดในวันที่ สิบหก เดือนมีนา ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างเซลลี่เกิดวันใกล้ๆกันเลย ก็จะเป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนา ถัดจากเซลลี่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างฟาน่าจะเกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาและตัวละครตัวสุดท้ายที่เกิดในเดือนมีนาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างซิสเตอร์เทเลซ่านั่นเองนะ ตัวนี้จะเกิดในวันที่ แปด มีนานะครับ ก็ในเดือนมีนาจะมีตัวละครเกิดทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน นั่นก็หมายความว่าเราจะได้รับเพชรมาอยู่ที่ แปดร้อย เพชรแบบฟรีๆแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเพชรฟรีที่เราจะได้รับจากกิลด์ขอเพียงแค่เข้ามารายงานตัวนะ ซึ่งกิลด์เนี่ยมันจะมีกิจกรรมในการรายงานตัวอยู่ทั้งหมด สิบสี่ วันด้วยกัน ก็ถ้าซีซั่นที่ห้าเนี่ยมันมี สามสิบเอ็ด วันก็เท่ากับว่าเราจะสามารถมาทำการรายงานตัวได้ทั้งหมด สอง รอบของกิจกรรมนั่นเองนะ ก็เราจะได้รับเพชรจากการรายงานตัวนะครับในวันที่ แปด หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร แล้วก็ในวันที่ สี่ นะครับผมอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร ก็เท่ากับว่าต่อรอบนะครับเราจะได้มา สามร้อย เพชรนะ ซึ่งเราสามารถทำแบบนี้ได้ สอง รอบ ก็เท่ากับว่ากิจกรรมในการรายงานตัว เพื่อรับเพชรฟรีจากกิลเนี่ยรอบนี้เราจะได้มาฟรีๆทั้งหมด หกร้อย Black Crystal เลย บวกกับ Black Crystal อันเก่าที่เรามีอีก แปดร้อย เนี่ยตอนนี้เราก็จะมีทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย Black Crystal แล้ว ต่อไปก็จะเป็นเพชรฟรีจาก Battle Pass นั่นเองนะครับสำหรับใน Battle Pass ต่อให้เราไม่เติมเนี่ยเราก็จะสามารถทำการได้รับเพชรฟรีมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรด้วยกัน จากเลเวล หก ของ Battle Pass แล้วก็เลเวล ยี่สิบห้า ของ Battle Pass ก็บวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้เราก็จะมีเพชรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เพชรแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเพชรฟรีจากกิจกรรมบิงโก กิจกรรมบิงโกเนี่ยก็จะเหมือนกับของซีซั่นนี้เลยนะ เราจะได้เพชรรวมๆกันทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เพชร เท่ากับว่าตอนนี้เราจะมีเพชรอยู่ทั้งหมด สองพั พันสองร้อยเจ็ดสิบ เม็ดและการอัปเดตในซีซั่นที่ ห้า รอบนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องใหม่ด้วย ซึ่งการมาพร้อมกับเนื้อเรื่องใหม่นั่นก็หมายความว่าเราจะมีด่านใหม่เข้ามานั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีด่านให้เราสามารถทำการฟาร์มเก็บดาวได้ทั้งหมด สอง ด่านด้วยกัน และแต่ละด่านในการฟาร์มเก็บดาวเนี่ยถ้าเราสามารถทำการเก็บดาวได้ครบยี่สิบเอ็ดดาว เราจะได้รับเพชรมาทั้งหมด ห้าร้อย นะ ก็ถ้าเป็น สอง ด่านเนี่ยก็บวกอีก หนึ่งพัน เพชรไปได้เลยเท่ากับว่าตอนนี้เราจะมีเพชรทั้งหมด สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เพชร แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ การมาครั้งนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องใหม่ด้วยนะครับ เป็นบทที่ เก้า นะ รู้สึกว่าในต้นคลิปผมจะบอกว่าบทที่ แปด ก็ต้องขออภัยด้วยละกัน ก็ถ้ามีเนื้อเรื่องใหม่มาแล้วเราทำการเคลียร์เนื้อเรื่องใหม่ได้เนี่ย เราก็จะได้เพชรมาอีก หนึ่งพันสองร้อย เม็ด รวมเพชรที่เราจะได้รับอยู่ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เพชรแล้ว ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณเพชรที่เราจะได้รับจากภารกิจรายวัน ซึ่งผมคิดว่าในซีซั่นที่ ห้า ก็น่าจะมีระยะเวลาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด วันเหมือนซีซั่นที่ สี่ นี่แหละครับ คงจะไม่คลาดเคลื่อนกันมากนะสำหรับจำนวนวันในแต่ละซีซั่น ก็ถ้าเราสามารถทำการเก็บแต้มได้ครบ หนึ่งร้อย แต้มต่อวันเนี่ย เราก็จะได้รับเพชรมาจากภารกิจรายวันอยู่ที่ แปดสิบ เม็ดจากตรงนี้ แล้วก็จากกิจกรรมในการออนไลน์ครบ เก้าสิบ นาทีก็จะได้รับอีก ห้าสิบ เม็ดนะ ก็รวมต่อวันเนี่ยเราจะได้รับเพชรมาฟรีๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เม็ดก็ถ้าเราเอา หนึ่งร้อยสามสิบ Black Crystal เนี่ยไปคูณ สามสิบเอ็ด วันเราก็จะได้รับเพชรมาทั้งหมดอยู่ที่ สี่พันสามสิบ เม็ดไปบวกกับของเก่าที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะมี Black Crystal รวมอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย เม็ดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นภารกิจระดับกลาง ซึ่งภารกิจระดับกลางเนี่ยเราจะใช้เวลาเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้นแล้วก็จะสามารถทำการเคลียร์ quest ทั้งหมดได้แล้วซึ่งใน สามสิบเอ็ด วันเราจะสามารถทำการเคลียร์ภารกิจระดับกลางได้ทั้งหมดที่ ห้า ครั้ง การเคลียร์ภารกิจระดับกลางแต่ละครั้งเราจะได้มาทั้งหมด สองร้อย เพชร เก้า สองร้อย ไปคูณ ห้า เราก็จะได้จากตรงนี้มาที่ หนึ่งพัน เพชร ก็ไปรวมกับของเก่าที่เรามี แปดพันห้าร้อย เพชรเนี่ย ตอนนี้เราก็จะมีอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย เพชรแล้ว และสุดท้ายก็จะเป็นภารกิจระดับสูงที่เราต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบ วันในการเคลียร์นะ ซึ่งในหนึ่งซีซั่นเนี่ยทุกคนสามารถทำการเคลียร์ได้เพียงแค่หนึ่งรอบเท่านั้น ก็ถ้าเราทำการรับของรางวัลทั้งหมดจากภารกิจระดับสูงเนี่ยเราก็จะได้รับเพชรกลับมาที่ หนึ่งพัน เพชรพอดี บวกกับ เก้าพันห้าร้อย เพชรที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะได้รับมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อย เพชรในซีซั่นนี้ อันนี้จะเป็นขั้นต่ำนะ จะไม่รวมกับกิจกรรมในการล็อกอินอะไรต่างๆ ที่เราจะได้เพชรเพิ่มเข้ามาอีกด้วย ต่อไปเราไปดูทางด้านตั๋วอัญเชิญสายสัมพันธ์กันบ้างว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเราจะได้รับตั๋วมาทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็มาเริ่มกันที่กิจกรรมในการเก็บดาวกันก่อนเลยกัน ก็ถ้าเราเก็บดาวครบตามที่กำหนดเนี่ยเราก็จะได้รับมาฟรีๆทั้งหมด ห้า ตั๋ว ต่อไปก็กิจกรรมบิงโกนะสำหรับกิจกรรมบิงโกนอกจากจะแจกเพชรแล้วเนี่ยก็ยังแจกตั๋วมาทั้งหมด สิบห้า ตั๋ว ตอนนี้เราก็จะมีตั๋วรวมกันอยู่ที่ ยี่สิบ ตั๋วแล้ว มาดูใน Battle Pass กันบ้างแบบฟรี ถ้าเราไม่เติมเลยเนี่ยเราก็จะได้รับตั๋วมาฟรีๆทั้งหมด สอง ตั๋ว จากรางวัลเลเวล สิบ แล้วก็เลเวล สิบหก เท่ากับว่าตอนนี้เราจะมีตั๋วทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบสอง ตั๋วแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตั๋วที่เราจะได้รับจากภารกิจระดับกลาง ซึ่งเราจะสามารถรับได้ทั้งหมด ห้า รอบ ก็เท่ากับว่าเราจะสามารถได้รับตั๋วฟรีๆจากตรงนี้ที่ สิบห้า ตั๋ว รวมของเก่าที่เรามีเนี่ยตอนนี้เราก็จะมีตั๋วทั้งหมดที่ สามสิบเจ็ด ตั๋วแล้ว และแหล่งสุดท้ายที่เราจะได้รับตั๋วสุ่มมาเนี่ยก็จะเป็นภารกิจระดับสูงนั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะบวกมาอีก สิบ ตั๋ว ก็เท่ากับว่าในซีซั่นนี้เราจะได้ตั๋วต่ำๆอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ตั๋ว สรุปตั๋วกับเพชรที่เราจะได้รับเนี่ยเพชรเราจะได้รับมาทั้งหมด หนึ่งห หมื่นห้าร้อย นะครับเป็นเพชรขั้นต่ำที่เราจะได้รับนะ และก็ตั๋วเนี่ยเราจะได้รับตั๋วสุ่มมาทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ตั๋วนี่ก็จะเป็นตั๋วสุ่มขั้นต่ำที่เราจะได้รับเหมือนกัน ทีนี้เราก็จะไปดูของรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจในซีซั่นที่ ห้า ที่เราจะได้รับมากันบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นกิจกรรมในการแจกตัวละครใหม่อาเจวาเนซ่าล่างชุดว่ายน้ำนั่นเองนะสำหรับอาเจวาเนซ่าล่างชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะมาเป็นกิจกรรมเหมือนกับอัสตาล่างชุดว่ายน้ำเลย ก็คือกิจกรรมร้อนนักมาพักใจ ตัวละครอาเจวาเนซ่าผมคิดว่าเราควรจะเตรียมพลังงานเอาไว้รองรับอาเจด้วยละกันนะ ส่วนถามว่าตัวละครตัวนี้เก่งหรือเปล่า ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะทำเอาตัวละครตัวนี้กันมา เพื่อไม่ได้ดูความเก่งอยู่แล้วนะครับ น่าจะเพื่อดูอย่างอื่นกันมากกว่า ก็แน่นอนว่าตัวละครตัวนี้ผมจะไม่พลาดอย่างแน่นอน เก่งไม่เก่งยังไงก็น่าจะได้ปั้นกันทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าเบิ่มๆขนาดนี้ และต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมในการ raid บอสนั่นเองนะครับ บอสตัวนี้ก็จะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนกับในเซิร์ฟเวอร์ Japan หรือเปล่า ที่เราจะสามารถเพิ่มความยากได้ ซึ่งมันก็จะสุ่มในแต่ละวันไม่เหมือนกันนะ บางวันก็จะเป็นการเพิ่มใน phase แรกนะครับ หรือว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่มใน phase ที่ สอง ซึ่งการเพิ่มความยากเราก็จะได้รับเหรียญกลับมาที่เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะ แต่ว่าของรางวัลที่เราจะได้แลกจากบอสตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนในการอัพดาวจอมเวทระดับ SSR ตัวไหนก็ได้นั่นเองนะ ตัวนี้ใครจะเก็บไว้อัพตัวละครอาเจหรือว่าชาร์ลอตก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าเราจะสามารถแลกได้ที่กี่เศษเพราะในเซิร์ฟเวอร์ Japan เราจะแลกได้ทั้งหมด สอง เศษนะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณ หนึ่ง เศษนี่แหละครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสภาพรวมในซีซั่นที่ ห้า ก็จะได้รับเพชรได้รับตั๋วได้รับชิ้นส่วนในการเอาไว้อัปเกรดดาวตัวละครระดับ SSR และที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอาเจวาเนซ่าล่างชุดว่ายน้ำที่จะได้รับฟรีทุกคน ขอเพียงแค่ทุกคนเนี่ยสละพลังงานในการเอามาทำกิจกรรมนั่นเองนะอ๋อแล้วก็ตอนนี้ใครที่กำลังหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile อยู่เนี่ยร้าน Elasticshop ของเรากำลังมีโปรโมชั่นในการเติมเงินแบบถูกสุดๆอยู่เลยนั่นเองนะ ใครกำลังเติมก็แนะนำว่าช่วงนี้รีบไปเติมกันได้เลยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ